สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายสบายนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ผมเคยประกาศรับซื้อมาแล้วนะครับ แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมาปรับราคารับซื้อให้สูงขึ้นอีกแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมให้ราคาเหรียญละ หกหมื่น บาทนะครับ แต่ก็อยากจะขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนั้นชมคลิปให้ละเอียดไปอย่างช้าๆนะครับ ห้ามรีข้ามนะครับ ถ้ารีข้ามนั้นจะไม่เข้าใจนะครับ จะข้ามขั้นตอนการอธิบายให้รายละเอียดไปด้วยนะครับ มิฉะนั้นแล้วก็ชมคลิปใจเย็นหน่อยนะครับ ให้ละเอียดนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นที่ผมจะมารับซื้อในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ดูทางด้านหลังของเหรียญให้เป็นแบบนี้นะครับ หลายคนก็คงจะพอดูออกนะครับว่าทางด้านหลังของเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้ก็คือเหรียญชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์ในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบที่ระลึกนะครับ รุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ แต่ว่าดูแค่ทางด้านหลังของเหรียญนั้นไม่พอนะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ รุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์นะครับ มีทั้งแบบที่ไม่มีราคาและแบบราคาแพงนะครับ แบบราคาแพงนะครับ ต้องดูทางด้านหน้าของเหรียญด้วยนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้คือแบบราคาแพงผมตามหานะครับ เป็นเหรียญผลิตติดบล็อกนะครับ ทางด้านหลังของเหรียญเป็นรุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แบบที่ระลึกนะครับ แต่ว่าทางด้านหน้าของเหรียญนั้นเป็นแบบหมุนเวียนนะครับ ก็เลยออกมามีลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้คือแบบที่ผมตามหารับซื้อนะครับ เพราะปกติแล้วนะครับ ถ้าเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์นะครับ ทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าแบบนี้ถ้าพูดโดยรวมก็คือยังไม่มีราคานะครับ ผมไม่รับซื้อนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ แบบที่ผมรับซื้อต้องเป็นแบบนี้นะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญเป็นแบบหมุนเวียน แต่ว่าทางด้านหลังของเหรียญเป็นรุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ หากใครมีแบบนี้นะครับ ที่ผลิตผิดบล็อกแบบนี้นะครับ ถ้าเหรียญนั้นไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ หกหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นมีสภาพผ่านการใช้งานหรือว่าไม่ใช่ผิวเดิมนั่นเองนะครับ ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญ ตามความคมชัดของเหรียญตามลำดับนะครับ ถ้าว่ามีนะครับ หรือว่าสงสัยว่าใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็สามารถส่งรูปมาสอบถามได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ผมก็คือ ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ ที่ผมได้ขึ้นไว้บนหน้าจอตอนนี้นะครับ